ยังอยู่ที่เรื่องสภาพอากาศนะคะ ช่วงวันที่ 10 ถึง
เจ้าหรือเปล่า ไม่แน่นะฮะ หากจะพูดถึงท้องทะเลแล้ว ภาพที่หลายคนนึกถึง คงจะเป็นชายหาดอันกว้างใหญ่ น้ำทะเลสีคราม ใจกลางมหาสมุท
พายุโซนร้อนเอวีเนียที่อยู่
รเจ้าหรือเปล่า ไม่แน่นะฮะ
ผมกรณ์จากช่องกรเคทีนะครับ
สวัสดีครับ
สภาพอากาศหรือโลกร้อนทำให้ปรากฏการณ์
มีเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ที่มีการเขียนบันทึกเอาไว้ในจารึกโบราณของประเทศกัมพูชา
ถ้าใครได้ดูงานเปิดตัวของ NVIDIA GeForce RTX 50 เนี่ย ก็น่าจะตกใจอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือตอนที่เขาพูดถึงการ์ดรุ่น RTX
ว่า 1 Inference ใช้น้ำอยู่ที่ 48 มิลลิลิตร และถ้าถามคำถาม
หมา ว่าเมื่อคืนมีหมาตัวหนึ่งนะ คล้ายกันอยู่ที่
สนับสนุนโดย 7-Eleven
จากสนามตัดสินใจใช้
นี่คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อของการบินที่กล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ตั้งแต่เครื่องบินขนาดใหญ่บินเฉี